สวัสดีค่ะผู้หมวดขา
สวัสดีครับ คุณมีธุระอะไรหรือครับ
หนูมาขอแจ้งความค่ะ
เกิดเรื่องอะไรพูดไปสิจ๊ะ
ผู้หมวดขาหนูมาขอแจ้งความคืนวันที่13ตอน2ยามกว่าหนูนอนสะดุ้งมีชายมุดมุ้งเข้ามาหนูตกใจตื่นแล้วก็ลืมตา
แล้วหนูจำหน้าเขาได้ไหมล่ะ
หนูจำไม่ได้หนูจำไม่ได้ ผู้หมวดขาช่วยจับมาให้หนูทีผู้ชายคนนี้ไว้ผมฮิปปี้สูงใหญ่
หนูพูดสิว่าชายแปลกหน้าเขาทำอะไร
เขากอดเขาจูบเขาลูบเขาไล่
แล้วเขาทำอะไรหนูอีก
แล้วเขาก็ไป จากหนู
แล้วหลังจากนั้นหนูมีอาการเป็นยังไง
หนูว่าวิวสวงในจนขนกายลุกสู้
โอ้ขวัญเอ๋ยอย่าตกใจเลยแม่หนู เดี๋ยวคืนนี้หมวดจะไปอยู่เป็นเพื่อนหนูดีไหม
ผู้หมวดคะ ถ้าเมตตาขอเชิญไหนลองประเมินจะคิดเป็นเงินเท่าไร
ตำรวจอย่างผมไม่นิยมรับสินบนใคร แต่ต้องให้หมวดอยู่ใกล้ๆเพื่อความปลอดภัยของหนู